ผืนนาเพียงน้อยนิดก็สามารถสร้างความเป็นไทยได้ด้วยแนวทางเกษตรดินดี จากยาจกกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยหัวใจชาวนาผู้พึ่งพาธรรมชาติ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนปราชญ์บ้านทุ่ง คุณผู้ชมครับ การที่จะได้ความสำเร็จมาครอบครองนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตาม ต่างก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ ต่างก็ต้องแลกมาด้วยน้ำตา แม้แต่อาชีพเกษตรกรไทยที่ในทุกวันนี้ก็ยังคงมืดมนไร้หนทางออก แต่ยังมีชาวนาอยู่ท่านหนึ่งครับ ในอดีตนั้นเขาเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กในสถานรับเลี้ยงเด็ก จนวันหนึ่งเขาได้รับรู้ถึงเรื่องราวของการทำเกษตรด้วยแนวทางเกษตรดินดี ได้รับรู้ถึงคุณค่าผืนแผ่นดินทำกิน ที่เขาเหยียบย่ำอยู่ทุกวันนี้ว่าเป็นดั่งทองคำที่หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์มานักต่อนักแล้ว และทุกวันนี้เขาก็ได้ประสบความสำเร็จกับนาข้าว และเป็นนาข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นหอมแห่งความหวังที่เขาเชื่อว่าข้าวหอมมะลิบนแนวทางเกษตรดินดีนี้แหละ ที่จะคืนความเป็นไทยสู่อาชีพชาวนา รายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ผืนนาเพียงน้อยนิดก็สามารถสร้างความเป็นไทยได้ด้วยแนวทางเกษตรดินดี จากยาจกกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยหัวใจชาวนาผู้พึ่งพาธรรมชาติ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการดินเปลี่ยนชีวิตตอนปราชญ์บ้านทุ่ง แสงอ่อนของดวงตะวันยามเย็นส่องผ่านใบกล้วยสาดกระทบผืนดินบ้านทุ่งในตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ไส้เดือนชอนชัยแทรกตัวเคียงคู่อยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของสวนเกษตร ท้องทุ่งนาอันเปี่ยมไปด้วยพันธุ์ข้าวหอมมะลิและพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังคงไหวตามแรงลมผ่านมาแล้วหลายระลอก ความสุขของจินดารัตน์วัดแป้นและแม่ผู้แก่เฒ่าเกิดขึ้นแบบเรียบง่ายในบ้านไม้หลังเก่าแก่เพราะเธอผู้นี้เลือกจะปลดชีวิตของตัวเองออกจากงานประจำมาเดินตามรอยรูปแบบเกษตรดินดี
เราเป็นชาวนาพ่อแม่เป็นชาวนาแต่เราต้องมาซื้อข้าวกิน ซึ่งเรากินวันหนึ่ง3 มื้อ เราต้องจ่ายวันละ3 มื้อแต่ถ้าเราทำนาเอง เราสามารถ กำหนดได้ว่าเราจะฉีดยายังไงใส่ปุ๋ยยังไงเราจะปลอดภัยแค่ไหน พอตรงนั้นเราก็ทำให้เราเริ่มหนึ่งเราต้องไม่ใช้เคมี หนึ่งเพื่อปลอดภัยกับตัวเราเอง ระยะแรกไม่ได้คิดว่าจะทำขายอะค่ะ ก็ทำแค่บริโภคในครัวเรือนและให้พี่ๆน้องๆได้กินข้าวที่ปลอดภัยกินข้าวที่ดี เริ่มมาทำเรื่อยๆผลผลิตก็เริ่มมากขึ้นโดยที่เราไม่ใช้เคมีมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ ปรับปรุงดินมาเรื่อยๆปริมาณก็มากขึ้นตอนนี้เราก็กินไม่หมดละ ทีนี้ใกล้บ้านข้างเคียงที่เราเห็นเราทำในลักษณะนี้เขาก็ขอแบ่งซื้อไปกิน ดินแข็งมาก คือถ้าลื่นนี่หัวแตกอะ ไม่มียุไม่ ถ้าถอดรองเท้านี่เดินเจ็บเท้าเลยนะ ดินจะไม่นุ่มไง เอามือจับนี่ไม่ มือนี่แทบแตกเลยนะ มันจะเหมือนจะเจ็บอะเหมือนหนังมือนี่จะขาดไปเลยอะ มันไม่มีความนุ่มอะ
คิดว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
หนึ่งเมื่อก่อนให้เขาเช่าไงฮะคือเขาก็ทำแต่เคมีไง ใช้เคมีตลอดใช้ปุ๋ยที่เป็นเคมีแรงๆเราเริ่มเห็นว่าดินเราแย่แล้วไง กบเขียดไม่มีร้องเลยนะใช้ปุ๋ย กันใช้ยาเคมีอย่างแรงๆเลย เราเสียดายธรรมชาติตรงนั้นด้วยอะค่ะ เริ่มแรกอะเกษตรดินดีเลย ใช้แบบใช้ค่อนข้างเยอะเลย หนึ่งเอาดินให้ได้คือจะให้ดีเร็วๆคือใช้รองพื้น พอปลูกข้าวได้ ช่วงทำนาดำนะคะไม่ได้ ทำนาดำแรงคนพอ ปักดำเสร็จก็หว่านอีกรอบหนึ่ง พอได้ไปเดือนหนึ่งก็ใส่อีกรอบหนึ่ง ฤดูหนึ่งจะใส่3รอบอะค่ะ ใช้เกษตรดีๆเลย3รอบทำอย่างนั้นมาตลอด5ฤดูอะค่ะดินมันเปลี่ยนไปตั้งฤดูที่2เริ่มมีไส้เดือนมา พอน้ำแห้งเริ่มมีไส้เดือนดินปูดๆขึ้นมาเราก็ดีใจแล้ว เอ้ยดินเราเริ่มฟื้นฟูแล้วเริ่มดีขึ้นนะข้าวเริ่มมีต้นโตขึ้นพอได้5ขอบ ดินเราสมบูรณ์มากเลย ก็เลยไม่ใช้แล้วก็มาศึกษาการทำ EC ซึ่งวัตถุดิบ ในชุมชนเราหาง่ายเป็นขี้งัวขี้ควายอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เหมือนช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกรเราได้มีรายได้ด้วยแล้วก็พอข้าวกขอเสร็จก็พัฒนาจากอาจารย์บอกว่าทำไมเราไม่ทำข้าวที่มีคุณภาพ ที่คนนิยมกิน ตอนนั้นก็ จุดแวบเลยหอมมะลิ ซึ่งเป็นเจ้าแรก
ท้องนาบ้านทุ่งของจินดารัตน์กำลังซ่อนความสุขไว้อย่างเงียบๆ พืชพันธุ์ข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่เจริญเติบโตสืบต่อรุ่นแล้วรุ่นเล่าไม่ต่างจากวิถีชีวิตของหญิงบ้านทุ่งคนนี้ที่เธอถูกปลูกฝังให้เดินตามรอยเท้าของสายเลือดชาวไร่ชาวนามาตั้งแต่อดีต
ลำบากค่ะสมัยก่อนลำบากมาก เราไม่ค่อยมีสตังค์เนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช้ไถนากับควาย แต่ชีวิตช่วงนั้นมันเหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้สึกอะไรเราก็ทำเหมือนคนอื่นที่เขาทำพ่อแม่ที่เขาทำมา ก็เวลาเรียนหนังสือกลับมาก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ทำนาประกอบอาชีพเกษตรที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ต้นๆสมัยที่พี่เรียนก็ลำบากกว่าสมัยนี้มากต้องขี่รถจักรยานปั่นจักรยานไปเรียนในตัวอำเภอนะคะ ก็7 กิโลครึ่งไปกลับก็15 โล ถนนตอนนั้นลำบากมากก็ไม่ได้ถนนคอนกรีตนะคะเป็นถนนต้องถอดถุงเท้าใส่ถุงไปตั้งหากแล้วค่อยไปใส่ในเมืองเพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปจากบ้านนี่มันจะแดงไปหมดเลย งานแรกที่ทำก็ไปสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในเมืองนะคะ ก็ ตอนนั้นเราไม่ได้เป็นเจ้านายตัวเองนะคะคนอื่นเป็นเจ้านายเจ้าของเงินเป็นเจ้านายเรา เราไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นนะคะ
เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ไม่เคยดับสลายไปกับบ้านแม่ฉัน เครียดเพราะความยากจนเหมือนคนบ้าไร้กำลัง ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก่อเกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวให้เป็นอาหารที่บริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย ดินที่ดีมีไส้เดือน คือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ คือแสงสว่างของความสำเร็จ เป็นรอยยิ้มแห่งความหวังจากธรรมชาติ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนปราชญ์บ้านทุ่ง ได้ในตอนต่อไป
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานจมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช